สวัสดีครับ วันนี้มาดูการต่อวงจร ควบคุมมอเตอร์ ด้วย ไอ ซี L สองเก้าสาม D นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ ดี ซี มอเตอร์ หนึ่งตัว เบสบอร์ด ไอ ซี หนึ่งตัว แล้วก็ power supply นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเอาขั้วบวกขั้วลบของ power supply นะครับ เข้าเบสบอร์ดทั้งสองสายนะฮะ ต่อไปเราจะเชื่อม ขาที่หนึ่ง และขาที่สิบหกของ ไอ ซี เข้าด้วยกันนะครับ ส่วนขาที่สอง คือขา Input หนึ่งนะครับ ดึงลงไฟบวก ส่วนขาที่สาม ขาที่สามจะเป็นไฟบวกเข้ามอเตอร์นะครับ ส่วนขาที่สี่ที่ห้านะครับ เป็นกาวเราจะจ้ำเข้าหากันเลย แล้วก็ดึงกาวลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนขาที่หกนะครับ จะเป็นไฟลบของมอเตอร์นะครับ เข้าขาที่หก ส่วนขาที่เจ็ด เป็น Input สองนะครับ เราไม่ใช้เราใช้มอเตอร์แค่ตัวเดียวนะฮะ เราจะไปข้ามต่อขาที่แปดนะครับ ดึงขาที่แปดลงมา ขั้วบวกของ power supply นะครับ แล้วก็เชื่อม ขาที่แปดกับขาที่เก้านะครับ เชื่อมเข้าหากัน จากนั้น ดึง ขาที่สิบหกกับขาที่เก้านะครับ จ้ำเข้าหากันนะครับ เพราะฝั่งนู้นเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ อย่างนี้เสร็จสิ้นนะครับ เรามา start simulation ดูฮะ เห็นไหมครับ มอเตอร์จะหมุน ปกติ โดยการใช้ ไอ ซี L สองเก้าสาม D มอเตอร์จะหมุนอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย กว่ารอบนะครับ หรือถ้าอยากให้มอเตอร์หมุนกลับด้านนะครับ ก็เพียงแค่สลับ บวกกับลบมอเตอร์นะครับ เข้า ไอ ซี เพียงเท่านี้มอเตอร์ก็จะหมุนกลับด้านนะเดี๋ยวเรามาดูกัน แดงเข้า สลับกับดำนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูนะครับ มอเตอร์จะหมุนกลับด้านนะครับ ครับผม จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ